สวัสดีครับ We are
สวัสดีครับ Zolar
สวัสดีนะครับก่อนอื่นเลยพวกเรา Zolar นะครับก็ต้องขอขอบคุณชาวจังหวัดเพชรบุรีนะครับรวมไปถึงการประกวด Miss Universe เพชรบุรีในวันนี้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าพวกเรา Zolar เนี่ยตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าคือพวกเราไม่เคยไปขึ้นเวทีการประกวดนางงามที่ไหนเลย คือเรามาที่เพชรบุรีเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับ
ใช่
คือเมื่อกี้เดินออกไปหน้ารันเวย์ใช่ไหมไฟที่สว่างเนี่ยสว่างสู้นางงามไม่ได้จริงๆ
อ๋อ
คือแบบออร่าจับกันทุกคนจริงๆนะขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้ให้เกียรติพวกเรา Zolar มาในวันนี้นะครับผมแล้วก็ในโอกาสที่พวกเรา Zolar มาการประกวดนางงามทั้งทีเนาะพวกเราก็อยากจะขอแสดงความยินดีกับพี่พี่ PD ด้วยนะครับผมอย่างยูไลคลินิกครับขอเสียงตบมือยูไลคลินิกด้วยครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็นภูษาผ้าลายอย่างนะครับ ขอเสียงตบมือด้วยครับ
อ่า
ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าอย่างทางยูไลคลินิกเนี่ยก็ เป็นคลินิกหรือเป็น PD นะครับที่ให้เกียรติพวกเราให้การดูแลกับพวกเรามานานมากจริงๆนะฮะคือพวกเราเนี่ยอยู่กับยูไลคลินิกมาได้ประมาณ 3 ปีแล้วมั้งครับก็ต้องขอบคุณมากที่คอยสนับสนุนพวกเราโดยตลอดนะครับแล้วก็ในวันนี้ก็ได้มาสนับสนุนการประกวดนางงามที่จังหวัดเพชรบุรีอีกด้วยครับก็ดีมากๆเลยรวมไป้ถึงเสื้อผ้าที่เราใส่อยู่สวยๆอยู่ตรงนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทางพี่ๆภูษาผ้าลายอย่างมากๆนะครับผมคือบอกเลยว่าใส่แล้วหล่อไหมครับทุกคน
เย หล่อไหม อ๋อ
เพราะว่าของเขาดีจริงนะครับผม <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ
ครับผม แต่ว่าต้องมีความลับอีกอย่างหนึ่งที่ Zolar อยากจะบอกเหมือนกัน
เฮ้ย มีความลับด้วย
ถูกเพราะว่าการประกวด
ยังไงพี่แมน
Miss Universe ทุกปีกลุ่มไลน์ Zolar แตกแตนมาก
แต่
พวกเราร่วมชมแล้วก็เชียร์ไปพร้อมๆกับทุกคนนะครับ วันนี้ก็ดีใจที่ PD ผู้จัดการประกวด Miss Universe เพชรบุรีครั้งนี้นะครับผมเป็นพี่ๆที่สนับสนุนพวกเราทำให้พวกเราได้มีโอกาสมาขึ้นเวที
อืม ใช่ครับ
Miss Universe เพชรบุรีในวันนี้นะครับ
ใช่ครับผม
ซึ่งจริงๆแมนบอกว่าแมนติดตามมานานนะครับผมก็อยากจะบอกว่าตั้งแต่มีการจัดประกวดในระดับจังหวัดขึ้นมา ผมว่ามันน่าติดตามขึ้นมากเลย เพราะว่าแต่ละจังหวัดได้ ดึงศักยภาพแล้วก็เอกลักษณ์ของจังหวัดตัวเองขึ้นมาโชว์ให้กับว่าชาวโลกแล้วก็ ชาวโลก
หลายๆคน <laughs> ชาวโลกเลย
แบบขึ้นมาโชว์ครับให้คนอื่นเห็นว่าเออแต่ละจังหวัดมันก็มีดีเหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นเพชรบุรีวันนี้
เออ
เราแอบดูรอบ preliminary มานะครับ
เฮ้ย
ผู้เข้าประกวดใส่ชุดภูษาผ้าลายอย่างเหมือนกันนะครับขอเสียงปรบมือให้กับภูษาผ้าลายอย่างอีกรอบหนึ่งหน่อยได้ไหมครับ
เออ อ่า เย้
เย้ ครับผมก็ ขอบคุณครับ ครับผมซึ่งในความแตกต่างมีความเหมือนนะครับเพราะว่า Zolar ก็อยากจะผลักดันวัฒนธรรมไทยเหมือนกันนะครับผมขอบคุณมากๆครับ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ผู้เข้าประกวดทุกคนเช่นกันครับ
เย้
เมื่อกี้พวกเราได้ก่อนที่จะขึ้นมาพวกเราได้แบบเดินโฉบเฉี่ยวหลังเวทีมาต้องบอกว่าโฉบเฉี่ยว
โชเชียว เชียว
พี่สาวงามก็คือแบบ สวยกันมากๆแต่งหน้าก็สวยมากๆแล้วก็พี่ๆสาวงามก็คือทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจที่จะโชว์
อืม
performance
อืม
ของแต่ละคนให้ทุกคนได้เห็นก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ๆสาวงามด้วยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็วันนี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงกรี๊ดกราวมากรี๊ดกราวนะเออกรี๊ดกราวมาว่ามีได้ข่าวมาว่าซันฟลาเวอร์มาด้วยขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
อ่ะกรีดกราว เขาไม่ได้กรีดกราวกรีดกราว เออ
ครับผม โอเค เสียงดีจริงครับผม เชื่อแล้วเชื่อแล้ว ยังไงก็ฝากเก็บเสียงไว้เชียร์ผู้เข้าประกวดด้วยนะครับผม
ครับผมก็เรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ใครจะได้มงของ MUT เพชรบุรีไปนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผู้เข้าประกวดทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
เย้
เย้ซึ่งพวกเราขอแนะนำเพลงที่เพิ่งเล่นไป 2 เพลงเมื่อกี้นะครับ คือเพลง Girlfriend กับเพลง MVP ของพวกเรา Zolar เป็นซิงเกิลแรกและก็ซิงเกิลที่ 2 ของพวกเรา Zolar นะครับผมต่อจากนี้เนี่ย เพลงต่อไปที่เราจะเล่นบอกก่อนว่าเป็นเพลงที่ เรียกว่าเป็นเพลงเศร้าเพลงแรกแล้วก็เพลงเดียวของเรา Zolar ด้วย
เออไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีอีกแล้วเหรอ
ฮะอ๋อเดี๋ยวก็มีใช่ไหม
มีไม่เขาเรียกว่าไม่ spoil ไม่บอกแล้วกัน
อ๋อ
อ๋อ
โอเคโอเค
โอเคครับ
เป็นเพลงเศร้าเพลงแรกของเรา Zolar เพื่อให้ทุกคนสบายสบายตัวมากขึ้น
เออ
เออ
สบายใจมากขึ้น
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับผมก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปพบกับเพลงเธอเคยรักฉันหรือเปล่าครับ
เย้